กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเมิดสู่ผู้สู่คน ข่อยขาวคนลาวพากินเด้อพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินขนมจีนแกงไตปลาทุกคน แกงไตปลา ขนมจีนเส้นสดซื้อมาจากตลาดอุดมสุขนะจ๊ะ โอ้ย คุณพี่น้อง เส้น ความเส้นแบบว่า เส้นสดเนาะ นี่จ้า นี่เลยจ้ะ แกงไตปลาแห้งแบบบ้านๆ พี่น้อง อยากกินเป็นน้ำแซ่บๆ นั่นนี่กะต้มเป็นน้ำได้เนาะ อะแดปเอา แต่ว่ากินกับข้าวเหนียวผักสดก็คือแบบผักลวกก็คือแบบแซ่บ กินกับสะตอแฮ่งเลิศเนาะ บอกเลยได้รับประกันคุณภาพพี่น้อง เว้าไปน้ำลายแตกไปพี่น้อง มื้อนี้มีตีนไก่มาใส่นำพี่น้อง อันนี้คือเฮ็ดเองเด้อพี่น้อง เลาะกระดูกออกอย่างดี โอ้ย เว้าไปหิวไป หิวข้าว มา มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน สั่งซื้อตรงตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะจ๊ะ ไตปลาแห้งแบบบ้านๆ อร่อย ของอร่อยต้องบอกต่อ จะไม่เก็บไว้กินคนเดียว เหมือนเนี่ย เนี่ยเลยจ้ะ นี่คือตีนไก่ ซึ่งเวลาเรานำมาทำแกงไตปลา มากินคู่กับขนมจีน คือเลิศมากทุกคน เนี่ยพี่น้อง ลอกออกเองเด้อนี่เด้อ สูตรและวิธีการทำ มาอยู่ใส่ออกเนี่ย สูตรและวิธีการทำ นำขาไก่ที่เฮามี ที่เฮาซื้อมาจากตลาดอะ ล้างน้ำดีๆ เนาะ ล้างใส่กงใส่เกลือก็ว่ากันไป ล้างให้สะอาด ตั้งหม้อ ตั้งน้ำให้ร้อน แล้วนำขาไก่ลงไปต้มประมาณ 25 นาที 25 นาทีปุ๊บ เอามาแช่น้ำ น้ำเย็นก็ได้ น้ำธรรมดาก็ได้ แช่น้ำ ล้างน้ำ ล้างความร้อนมันออก แช่ไว้ประมาณ 6 ชั่วโมงพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาลอกออก เฮาก็จะได้ขาไก่แบบนี้เนาะ ซึ่งแต่ว่ามันเสียเวลา แต่ว่ามันปลอดภัยกว่ากันพี่น้อง สลัดกรอบ เบิ่งแกงปลา คันว่าข่อยโม้พี่น้อง ตอนปลาเพิ่นใหญ่ครับ กินบรรยากาศฝนตกพี่น้อง ຄືຊິຢຸດແລ້ວກໍຕົກມາອີກ. ການຄະນ້າພີ່ນ້ອງ. ຜັກແກ້ມບໍ່ສາມາດໄປຊື້ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກ <coughs> ເລີຍມີສະຫຼັດຄອດໃນຕູ້ເຢັນ ກໍເລີຍ <coughs> ກິນໄປກ່ອນເນາະ. ອັນທີ່ຈິງແລ້ວແກງໄຕປາມັນຕ້ອງຜັກຫຼາຍໆ ຜັກມາເປັນສວນພີ່ນ້ອງ.
พี่น้อง <coughs> อันที่ตีนอ่อนลอกออกบ่เบิด จากกันก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการติดตาม หนึ่งซับสไครบ์ ใบบักกูดให้ข้อยขาวจ๋าพากินแซบแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อข้อยจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้เด้อ บ๊ายบาย